เคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่ผมนะ PiffyXD ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิบอนิเมะพากย์ไทยมาใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า list ที่ผมทำมาเนี่ยผมทำมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วแต่ก็ไม่มีเวลาทำคลิปสักทีก็เลยแบบถ้ามีบางเรื่องตกหล่นหายไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเสียงมันก็จะกวนตีนหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะก็จะแบบพูดติดๆขัดๆไปหน่อย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาเนี่ยก็ไปรับชมกันนะครับว่าสิบอนิเมะพากย์ไทยมาใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นั้นจะมีอะไรกันบ้าง
ซาบิกุอิ บิสโก เรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้ไร้เทียมทาน ดุจพายุกระหน่ำ อาคาโบชิ บิสโก ผู้พิทักษ์เห็ด ต่อสู้ฟาดฟันกับวายุสนิม สายลมที่กลืนกินทุกสิ่งจนกลายเป็นสนิม และบันดาลให้มวลมนุษยชาติตกอยู่ภายใต้การคุกคามของความตาย เขาออกเดินทางตามหาเห็ดกินสนิม เห็ดมหัศจรรย์ที่สามารถช่วยชีวิตผู้เป็นอาจารย์ของตนบิสโก ได้คุณหมอหนุ่มรูปงามนามมิโร่มาเป็นคู่หู ซึ่งทั้งสองก็ได้ร่วมเดินทางกันนะครับ ทั้งทะเลทรายเหล็กจังหวัดไซตามะซึ่งทอดยาวสู่จังหวัดอันที่เป็นหมาย เมืองที่สร้างขึ้นจากซากอาวุธสงครามซึ่งเคยทำลายล้างอารยธรรม เส้นทางรถไฟใต้ดินที่ถูกทิ้งร้างอันเป็นรังของหมึกยักษ์ ลูกธนูเห็ดแสนแม่นยำของบิสโก และสติปัญญาอันเฉียบแหลมของมิโร่เฉียบทะลุภัยคุกคามอันเป็นอุปสรรคระหว่างการผจญภัยแสนหฤโหดจนราบคาบฉันเป็นศิษย์จอมปราชญ์จริงๆนะ ตากิโมริ คางามิ ผู้สวมบทบาทที่เก่งกาจในร่างจอมมารนามดับเบิลดาฟผู้เล่นระดับท็อปของเกม วี อาร์ เอ็ม เอ็ม โอ ชื่อ Ark Earth Online วันหนึ่งเขาเผลอหลับไประหว่างหักโหม เมื่อฟื้นขึ้นมาในโลกที่เหมือนเกม แต่ทว่าเขาไม่ได้อยู่ในร่างนักปราชญ์ชราที่เขาเป็น แต่กลายเป็นร่างของสาวน้อยหน้าตาน่ารักมิล่าแทน
Mieruko Chan
กล่าวถึงเรื่องราวของเด็กสาวที่มีชื่อว่ามิโกะ ซึ่งเธอนั้นมีความสามารถในการมองเห็นภูตผีวิญญาณได้แต่เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปอย่างปกติเหมือนคนทั่วไปเธอจึงพยายามไม่สนใจสิ่งที่เธอเห็น และคิดว่ามันไม่นานเดี๋ยวมันคงหายไปเอง แต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่ามันไม่เป็นอย่างที่เธอคิด เพื่อให้ตัวเองและเพื่อนของเธอปลอดภัยจากสิ่งที่มิโกะต้องพยายามข่มความกลัวของตัวเองไว้ให้ได้แม้ในใจจะกลัวจนก้าวขาไม่ออกก็ตาม เรื่องราวของมิโกะจะเป็นอย่างไรต่อในเมื่อทุกวันที่ตื่นมาเธอจะต้องพบกับสิ่งที่ไม่มีใครเห็น และเธอจะต้องรับมือกับสิ่งเหนือธรรมชาติพร้อมกับการแกล้งทำเป็นไม่เห็นพวกมัน แล้วเธอจะทำแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนกันเชียว เรื่องราวของโอซามะแรงกิ้งจะกล่าวถึงเจ้าชายโบจิ หรือชายตัวน้อยที่หูหนวกและเป็นใบ้ไม่สามารถพูดคุยสื่อสารกับใครได้ ซ้ำร้ายร่างกายยังอ่อนแอจนไม่มีแรงแม้แต่จะยกหรือถือดาบขนาดเล็กได้ โบจิถูกผู้คนต่างดูถูกแทนทั้งประชาชนในเมืองและข้าราชบริพารภายในวังที่เกลียดชังเขา และรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นพระราชองค์ต่อไป แต่ถึงกระนั้นตัวเขาเองก็ยังไม่ย่อท้อและใฝ่ฝันอยากจะเป็นพระราชาที่ดีที่สุดของโลกตามที่เขาได้เคยสัญญาไว้กับแม่ของเขาที่ได้เสียชีวิตไป แล้วโบจิถูกผู้คนดูถูกและกลั่นแกล้งมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งโบจิได้พบกับเพื่อนคนแรกของเขาที่เป็นเผ่าเงาอย่างคาเงะที่เป็นโจรรีดไถเงินเข้าโดยบังเอิญ หลังจากนั้นเรื่องราวของโบจิและคาเงะก็ได้เริ่มต้นขึ้น
Demon Slayer ซีซั่นสอง ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยว่ามันมีพากย์ไทยนะผมก็แนะนำให้ไปดูนะครับ เพราะว่ามันโคตรจะสนุกเลยจริงๆ ก็คือแบบอยากให้มีซีซั่นสามออกมาแล้วเนี่ย
โอเรียน ในอดีตพวกอสูรสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เข้ามาปกครองมนุษย์ สร้างความเชื่อผิดให้มนุษย์บูชาเทพอสูรและเกลียดชังพวกซามูไร เรื่องราวของสองหนุ่ม มุซาชิและโคจิโร่ที่ชื่นชอบในวิถีซามูไร ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและต่อสู้กับพวกอสูรร้าย ปราชญ์หนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศ จะเป็นอย่างไรเมื่อนักปราชญ์ผู้ทรงพลังที่สุดตัดสินใจกลับชาติมาเกิดใหม่ในฐานะเด็กหนุ่มนาม มาเชียส ลูกชายคนที่สามของตระกูลดูค ในโลกแห่งเวทมนต์ที่พลังและอนาคตของเหล่านักเวทนั้นถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เกิดผ่านสิ่งที่เรียกว่าตราสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความถนัดและความสามารถทางด้านเวทมนต์ของแต่ละคน หลังจากที่เขากลับชาติมาเกิดใหม่ในที่สุดเขาก็ได้ตราที่ปรารถนามาโดยตลอดมาครอบครอง แต่น่าเสียดายเมื่อเขาค้นพบว่าตราสัญลักษณ์ที่เขาได้มานั้น ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นตราทรงพลังที่สุด แต่บัดนี้กลับกลายเป็นตราที่ถูกมองว่าอัปยศไปซะแล้ว Takt Op. Destiny จะกล่าวถึงโลกที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีอุกกาบาตปริศนาสีดำตกลงมายังโลก ซึ่งได้นำพาสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เรียกว่า ดี ทู มายังโลกใบนี้ พวก ดี ทู ได้ทำการรุกรานและทำร้ายผู้คน อีกทั้งยังแย่งชิงดินแดนบางส่วนไปจากมนุษย์ทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัว รวมถึงทำให้โลกนี้ปราศจากเสียงดนตรี เพราะพวกมันนั้นเกลียดเสียงดนตรีและจะบุกเข้าไปทำลายในทุกๆที่ที่มีเสียงดนตรีดังขึ้น ทำให้ผู้คนไม่กล้าที่จะเล่นดนตรีต่อไป แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องเล่ากล่าวกันว่าผู้ที่จะต่อสู้และเอาชนะพวก ดี ทู นั้นได้ก็มีแต่เหล่ามิวสิคาร์หญิงสาวผู้มีพลังแห่งสกอร์ พลังท่วงทำนองจากเสียงดนตรีและคอนดักเตอร์หรือว่าวัทยากร ผู้ชี้นำพลังของมิวสิคาร์ Remain เรื่องราวของคิโยมิชิ มินาโตะ นักกีฬาโปโลน้ำที่สูญเสียความทรงจำไปในช่วงสามปีก่อนไปเพราะว่าอุบัติเหตุทำให้เขาอาการโคม่านอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่นาน และในที่สุดมินาโตะก็รู้สึกตัวกลับจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับการเล่นโปโลน้ำจึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลิกเล่นมัน แต่พอมินาโตะได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายยามานามิ เขาก็ถูกโจจิมาโจ และโอกะเอะอิทาโร่ชักชวนให้เขาเข้าชมรมโปโลน้ำ ทำให้มินาโตะได้กลับมาเล่นมันอีกครั้ง แต่ด้วยความที่ชมรมนี้ถูกยกเลิกไปนาน จึงทำให้ทีมที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่อ่อนแอมาก ที่จะคว้าชัยชนะและฟื้นฟูความทรงจำของเขากลับมามินาโตะและพวกพ้องจึงต้องร่วมมือกันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ จะยังไงภรรยาผมก็น่ารัก
ซึ่งเรื่องนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมีพากย์ไทยออกได้มาได้ไม่นานเองมั้ง ซึ่งถ้าใครที่ชอบแบบ love comedy เนี่ยเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มมาก
ในวันที่สอบเข้ามัธยมปลายของยูซากินาสะ นักเรียนหนุ่มที่ได้พบสาวสวยปริศนาที่ได้พบ และถูกรถบรรทุกชนในวันเดียวกัน ด้วยเหตุผลบางอย่างซึคาสะทำให้เขาปลอดภัย ตัวเขาจึงตามไปสารภาพรักกับเธอ เธอตกลงที่จะยอมแต่งงานด้วยเมื่อเขาพร้อมก่อนหายตัวไปจนเมื่อเขาอายุ สิบแปด ปี เธอปรากฏตัวมาที่บ้านของเขาอีกครั้ง จดทะเบียนแต่งงานและเริ่มใช้ชีวิตแบบคู่รักในฐานะสามีภรรยาความสัมพันธ์เริ่มสนิทกันมากขึ้น